ถ้าเพื่อนๆกำลังมองหาข่าวดีสำหรับลงทุนหุ้นสหรัฐนะครับ วันนี้ผมมีสรุป One Big Beautiful Bill นโยบายล่าสุดของคุณทรัมป์มีผลอย่างไรกลุ่มไหนน่าลงทุนไปฟังสั้นๆกับ Phongthorn TV ครับ ถ้านับตั้งแต่ต้นปีนะครับตลาดหุ้นสหรัฐก็ไม่ใช่ที่ที่ให้ผลตอบแทนโดดเด่นสักเท่าไหร่นะครับถ้าเทียบกับตลาดหุ้นจีนฮั่งเส็งสหภาพยุโรปนะครับหรือว่าลาตินอเมริกาสินทรัพย์ทางเลือกอย่างบิตคอยน์นะครับแต่ในช่วง สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมาหุ้นสหรัฐก็ต้องยอมรับว่าสามารถฟื้นตัวขึ้นมาได้อย่างโดดเด่นนะครับทำเอาเพื่อนๆหลายคนมองตาปริบๆว่าทำ all time high อย่างต่อเนื่องทั้ง เอส แอนด์ พี ห้าร้อย และก็ NASDAQ นะครับคำถามสำคัญตอนนี้ก็คือว่าจะสามารถซื้อลงทุนได้ไหมในวันที่ทำจุดสูงสุดแบบนี้นะครับราคายังเหมาะสมอยู่หรือเปล่าและมีปัจจัยบวกอะไรบ้างท่ามกลางความไม่แน่นอนของคุณโดนัลด์เจทรัมป์นะไม่ว่าจะเป็น tech war trade war Tariff นะครับหรือการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสงครามในภูมิภาคต่างๆนะครับวันนี้ผมมีข่าวดีนะที่เพื่อนๆถ้าลองพิจารณากันดูน่าจะพอเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจเข้าลงทุนในหุ้นสหรัฐได้ไม่มากก็น้อยนะครับนั่นก็คือบทสรุปของ One Big Beautiful Bill นะครับที่เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจที่คุณทรัมป์เนี่ยพยายามจะผลักเหลือเกินนะฮะและสำเร็จได้ในวันที่สี่กรกฎาคมที่ผ่านมาจะมีผลต่อกลุ่มไหนและยังสามารถเข้าลงทุนได้หรือเปล่านะวันนี้ผมสรุปมาให้แล้วจากทาง Invesco State Street นะครับแล้วก็ Capital Group แบบสั้นๆง่ายๆนะครับเพื่อนๆมีคำถามเพิ่มเติมหรืออยากเข้าไปพูดคุยระหว่างสัปดาห์เนี่ยสามารถเข้าไปที่ห้อง Open Chat ของ Phongthorn TV ได้หรือ at sign นะครับมาที่ Line Official Phongthorn TV ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่านะครับแบบสั้นๆหาโอกาสการลงทุนนะครับจากนโยบายกระตุ้น โอ บี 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 ของคุณทรัมป์นะครับผลของการทั้งลดภาษีนะครับแล้วก็การกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยแน่นอนนะครับส่งผลดีต่อเศรษฐกิจของสหรัฐแน่นอนส่งผลดีต่อหุ้นแน่นอนนะครับแต่จะเป็นปัจจัยให้สามารถเติบโตได้ในระยะยาวหรือว่าจะเป็นเพียงแค่สั้นๆนะครับก็สรุปง่ายๆมีประมาณสี่ข้อนะครับ One Big Beautiful Bill นะครับมันเป็นเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจนะที่คุณทรัมป์ตั้งใจที่จะทำประมาณ สองถึงสาม ข้อนะครับข้อแรกก็คือการต่ออายุให้กับการลดภาษีนะครับไม่ว่าจะเป็นนิติบุคคลหรือผู้บริโภคคนธรรมดานะครับที่ให้มีเงินในมือมากยิ่งขึ้นในการที่จะทำธุรกิจและก็บริโภคต่อนะครับเรื่องที่สองคือเรื่องของการลดค่าใช้จ่ายนะครับที่เป็นนโยบายอาจจะสืบเนื่องมาจากรัฐบาลชุดก่อนๆนะถ้าอย่างชัดๆเลยก็เป็นเรื่องของ Medicaid เนาะการดูแลสุขภาพนะครับและเรื่องที่สามก็เป็นการหารายได้เพิ่มการทำ tariff นะครับการลดการขาดดุลการค้าที่เป็นปัญหาอยู่เป็นความกังวลใจอยู่ณปัจจุบันนะครับและนำพาไปที่ประเด็นสุดท้ายนะครับคือการกระตุ้นเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นการดึงธุรกิจกลับเข้ามาดึงสายพานการผลิตนะครับ reshoring friendshoring นะครับแล้วก็การ deregulation เศรษฐกิจในประเทศให้มีความน่าสนใจดึงบุคลากรดึงนวัตกรรมต่างๆเข้ามายังทำให้สหรัฐยังเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมสำคัญนะครับเช่น Semiconductor เอ ไอ Energy Transition นะครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายคือเรื่องของ Biotech นะครับเหล่านี้เป็นรวบรวมเข้ามาอยู่ใน โอ บี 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 นะครับแต่ข้อเสียของมันก็คือว่าทำให้เกิดภาระหนี้ที่เป็นความกังวลเป็นวิกฤตอยู่แล้วเนี่ยดูทรงจะพอกพูนมากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับในแง่ดีเล็กๆก็มีนะครับนั่นก็คือว่า การกระตุ้นแบบนี้นะฮะจะเป็นการนำเงินเนี่ยมาใช้ก่อนแบบใช้ก่อนล่วงหน้า แล้วค่อยจ่ายทีหลังนะครับกระตุ้นก่อนแล้วก็ pay later นะฮะซึ่งตรงนี้จะจะส่งผลดีต่อการกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะสั้นนะครับแต่ว่าจะจ่ายยังไงจะใช้หนี้ยังไงเนี่ยเดี๋ยวค่อยให้รัฐบาลชุดหน้าๆเนี่ยไปตัดสินใจกันเอาเองนะครับข้อดีข้อที่ สอง ก็คือว่าต่อให้มีการใช้เงินมากมายสักแค่ไหนนะครับ Tariff ที่เก็บมาได้เนี่ยจะลดบรรเทาภาระได้บางส่วนนะครับถ้าเก็บมาได้เยอะนะครับแล้วนำมาชดเชยได้บางส่วนเนี่ยภาระหนี้ระยะยาวของสหรัฐเองเนี่ยก็จะค่อยๆทุเลาเบาบางลงนะครับแต่ถ้าทำไม่ได้เนี่ยการขาดดุลงบประมาณของสหรัฐที่เดิมทีเนี่ยก็เยอะอยู่แล้วนะครับประมาณ หกจุดสองเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะขยายขึ้นเป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี นะครับทำให้ฐานะการเงินของสหรัฐมีความเสี่ยงต้องจ่ายดอกเบี้ยเยอะขึ้นนะครับดอกเบี้ยระยะยาวปรับตัวสูงขึ้นพอรีไฟแนนซ์พอ rollover เนี่ยก็ทำให้ดอกเบี้ยภาระหนี้ระยะยาวเนี่ยยิ่งสูงขึ้นนะครับเกิดความไม่แน่นอนความไม่มั่นใจเงินไหลออกจากสหรัฐนะครับและ ยู เอส ดอลลาร์ก็อ่อนค่าทำให้การประกอบธุรกิจการดำเนินเศรษฐกิจเนี่ยเป็นไปได้ยากมากยิ่งขึ้นไปอีกครับก็เป็นงูพันหางไปเรื่อยแบบนี้นะครับการจ่ายดอกเบี้ยในแต่ละปีนะครับปัจจุบันเนี่ยก็กำลังจะค่อยๆทะลุนะฮะรายจ่ายของความมั่นคงของสหรัฐที่ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งในสามนะของรายจ่ายของรัฐบาลสหรัฐมาตลอดนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นการเปรียบเทียบให้เห็นว่าภาระดอกเบี้ยภาระหนี้ของสหรัฐเนี่ยค่อนข้างเยอะมากจริงๆนะครับก่อนที่จะมี โอ บี บี อีกนะหลังจากนี้จะยิ่งแน่หนักกว่าเดิมนะครับรีไฟแนนซ์ยิ่งดอกสูงขึ้นนะครับก็ไม่ดีต่อการเติบโตระยะยาวนะครับเพราะว่าหาเงินมาได้ร้อยบาทเนี่ยต้องจ่ายดอกเบี้ยสิบแปดบาทยี่สิบห้าบาทเนี่ยก็เหลือเงินน้อยลงในการที่จะไปกระตุ้นเศรษฐกิจในส่วนอื่นๆนะครับอันนี้ก็เป็นมุมมองที่สะท้อนในแง่ที่ไม่ดีๆนักนะครับในงานกระตุ้นครั้งนี้ของคุณทรัมป์ว่าจะทำให้การเติบโตของข้างหน้าของสหรัฐเนี่ยดูทรงแล้วจะมีความเบาลงมีการชะลอตัวลงนะครับแล้วก็เป็นไปได้ยากมากกว่าในอดีตที่ผ่านมานะครับอันนั้นคือเรื่องที่ไม่ดีก่อนนะครับแต่ว่าผมไปเอาข้อมูลจากทาง Invesco มาประกอบนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยไอ้เรื่องของภาระหนี้ของสหรัฐเนี่ยมันแย่มากกว่าเดิมสักแค่ไหนนะครับแต่ปรากฏว่าพลิกหน้ามือเป็นหลังมือนะครับเรื่องของหนี้เนี่ยต่อให้มูลค่าเยอะขึ้นมากก็จริงนะครับแต่ว่าถ้าเทียบเป็นสัดส่วนต่อ จี ดี พี แล้วนะครับเรียกได้ว่าหนี้ทั่วโลกต่อ จี ดี พี เนี่ยมีสัดส่วนที่ลดลงนะฮะมีสัดส่วนที่ลดลงนะครับแปลว่าอะไรครับหนี้ที่กู้มาการที่กลับมาพอกพูนขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเขากลับสามารถที่จะเอาไปทำธุรกิจไปสร้างเจ็ดนางฟ้าสิบนางฟ้าเนี่ยขึ้นมาหา จี ดี พี สร้างผลิตภัณฑ์มวลรวมให้กับประเทศของสหรัฐเนี่ยหรือว่าประเทศ develop market ทั่วโลกได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่หลังโควิดนะครับสัดส่วนหนี้ต่อ จี ดี พี ของรัฐบาลทั่วโลกเนี่ยกำลังค่อยๆปรับตัวลดลงนะครับอันนี้เป็นข่าวดีข้อที่หนึ่งนะครับแย่แต่ถ้าเทียบกับเงินที่หามาแล้วเอาไปทำธุรกิจได้เนี่ยถือว่าเขาทำได้เก่งพอสมควรนะครับอันที่สองคือว่าสหรัฐเองที่เรากำลังโฟกัสอยู่ตอนนี้เนี่ยอยู่ในโหมดที่กำลังลังหดตัวลงซะด้วยแน่นอนก็จะมีบางประเทศนะครับที่หนี้ต่อ จี ดี พี เนี่ยปรับตัวสูงขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นสวีเดนบราซิลหรือซาอุดิอาระเบียแล้วก็รวมถึงจีนด้วยนะนะครับแต่ฝั่งที่ลดลงก็มีนะครับอาร์เจนเนเธอร์แลนด์ตุรกีนะครับแต่ว่าสหรัฐเนี่ยอยู่ในฝั่งที่กำลังลดลงนะครับนี่เรากำลังกังวลนะครับว่าเฮ้ยการทำ โอ บี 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 การทำกระตุ้นตรงนี้จะทำให้หนี้พอกพูนมากยิ่งขึ้นแต่ว่ากังวลได้น้อยลงเพราะว่าเขาเอาเงินตรงนี้ไปหารายได้เหมือนอย่างที่คุณทรัมป์เขาสัญญาไว้นะว่าฉันกู้มาบาทนึงเนี่ยฉันจะหารายได้เพิ่มให้สิบบาทนะครับก็มีแนวโน้มจะพอเป็นไปได้ถ้าดูจากช่วงหลังโควิดที่ผ่านมานะครับ สองนะครับปัจจัยบวกนะครับอันแรกก็คือเรื่องของความกังวลไปแล้วนะว่าหนี้จะบวมมากยิ่งขึ้นนะครับแต่พอมาดูปัจจัยบวกกันบ้างว่าการกระตุ้นรอบนี้มันน่าจะมีข้อดีบ้างสิ ปัจจัยบวกนะครับต่อความมั่นคงนะกลุ่มที่เป็น Aerospace and Defense ครับกลุ่มนี้มาได้ดีเลยนะครับก็จะมีเงินบางส่วนนะครับออกมาเป็น budget ให้สามารถทำงบวิจัยพัฒนา แล้วก็เสริมความมั่นคงให้กับประเทศของสหรัฐนะครับรวมถึงไปนะมีเม็ดเงินนะครับสำหรับการพัฒนา AI Next Gen ห้าจี หกจี นะครับ Quantum Computing นะครับ และก็เงินลงทุนใน Research and Development นะครับ ที่จะสามารถไปลดภาษีได้ทำให้เกิดภาระของการค่าใช้จ่ายที่น้อยลง และทำให้บริษัทเหล่านี้เนี่ยที่เน้นไปที่ Research นี่เน้นไปที่การวิจัยพัฒนานะครับ ไม่ว่าจะเป็นความมั่นคง AI ต่างๆ เหล่านี้เนี่ยมีความน่าสนใจมากขึ้น แล้วก็งบการเงินสามารถกลับมาเป็นกำไร มี cash flow ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ หากความขัดแย้งภูมิภาคยังคงเกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ตะวันออกกลาง ไม่ว่าจะเป็นไต้หวัน ไม่ว่าจะเป็นยุโรปยูเครนนะครับ ก็กลุ่มนี้ก็น่าจะไปต่อได้นะครับ Aerospace and Defense นะครับ อย่างที่แสดงอยู่ด้านล่างนะครับ สามารถปรับตัวขึ้นมาได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ รวมถึงตัวกลุ่มนี้ฮะเจ็ดนางฟ้านะครับ และด้านล่างคืออะไรครับ Industrial ที่เป็น sector นะครับ ดึงอุตสาหกรรมการผลิตเข้ามาในประเทศ มีเงินพัฒนาสนับสนุนและลดหย่อนภาษีได้ด้วย ก็เป็นปัจจัยสนับสนุนที่ทำให้เกิดความน่าสนใจ ให้เงินไหลเข้าสหรัฐได้เช่นเดียวกันนะครับ กลุ่มที่มีสัดส่วน อาร์ แอนด์ ดี ต่อเซลล์สูงๆนะครับ คือกลุ่มที่จะได้ประโยชน์มากที่สุดจากมาตรการตรงนี้นะครับ นั่นก็คือ Communication Service นะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของเซลล์ลงไปอยู่ที่ อาร์ แอนด์ ดี นะครับ Healthcare สิบสามเปอร์เซ็นต์ Tech สิบสอง แล้วก็ Consumer Discretionary อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะฉะนั้น สี่ กลุ่มนี้เนี่ยน่าจะเป็นกลุ่มแรก ๆ ถ้าเพื่อนๆมองว่า โอ บี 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 จะเข้ามาทำให้ภาระทางภาษีน้อยลง ค่าใช้จ่ายน้อยลง แล้วก็มีกระแสเงินสด มีกำไร bottom line เนี่ยสูงมากยิ่งขึ้นนะครับ สี่ กลุ่มนี้ได้ประโยชน์ไปเต็มๆนะฮะ ข้อที่สามนะครับบอกว่าแม้จะกังวลเรื่องของหนี้นะครับ แต่ว่าตัวการกระตุ้นตรงนี้เนี่ยกระตุ้นเศรษฐกิจได้ในช่วงสั้นโดยภาพของ sentiment มุมมองจาก จี ดี พี ปีนี้ และปีหน้าเนี่ยถูกปรับขึ้นโดยทันทีนะครับ การลดภาษีรายได้นะครับช่วยให้ผู้บริโภคเนี่ยมีเงินในมือมากขึ้น ลดผลกระทบของ tariff นะครับ tariff เข้ามานะฮะทำให้ต้นทุนของผู้ประกอบการสูงขึ้น ถ้ารับไม่ได้กำไรเริ่มน้อยลงเนี่ยก็ส่งต่อไปที่ราคาสินค้าหน้าร้านทำให้ผู้บริโภคเนี่ยต้องซื้อสินค้าแพงขึ้น ค่าครองชีพสูงขึ้นนะครับแต่การลดภาษีการต่ออายุตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้ผู้คนที่เป็นเหล่าผู้บริโภคเนี่ยมีเงินในมือมากขึ้นนะครับได้ค่าทิปมาอันนี้ไม่ต้องเสียภาษีนะครับรายได้ของผู้สูงอายุก็ไม่ต้องเสียภาษีแบบนี้นะฮะมีเงินในมือมากขึ้นก็จะเป็นการ balance นะครับ tariff ทำให้ของแพงขึ้น แต่เธอก็มีเงินในมือเยอะขึ้น เศรษฐกิจก็น่าจะไปต่อได้นะครับแนวโน้ม จี ดี พี นะครับเติบโตปรับขึ้นทั้งในปีนี้และปีหน้านะครับถ้าบอกว่าตรงนี้คือตัวที่เป็นแบบว่าความกังวลเรื่อง tariff นะปัจจุบันนี้ก็ทั้งในปีนี้คือเส้นสีเข้มนะครับแล้วก็ปีหน้าเส้นสีเขียวอ่อนตรงนี้นะครับถูกปรับตัวสูงขึ้นนะฮะ จี ดี พี เนี่ยถึงแม้จะยังไม่ได้กลับไปก่อน Liberation Day คือต้นเดือนเมษาที่ผ่านมานะครับแต่ตรงนี้ยังไม่รวมผลของการกระตุ้น โอ บี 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 ที่จะออกมานะครับสรุปนะครับว่า tariff เนี่ยทาง State Street บอกว่าไม่ส่งผลต่อเศรษฐกิจแบบรุนแรงแน่นอน แต่อาจจะทำให้ชะลอนะต่ำกว่าค่าเฉลี่ยได้บ้างนะครับอันนี้ก็เป็นความสบายใจอีกข้อหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้ารวมผลของการกระตุ้น One Big Beautiful Bill แล้วเนี่ยอาจจะเห็นการปรับขึ้น จี ดี พี ต่อจากนี้เพิ่มเติมนะฮะในช่วงปลายปีนะไตรมาสสามไตรมาสสี่จะเป็นผลดีนะครับต่อหุ้นสายเติบโตนะครับก็คือ Tech กับ เอ ไอ นะฮะที่พองบมาปุ๊บนะฮะเศรษฐกิจไปต่อได้นะครับแล้วมีการปรับ จี ดี พี สูงขึ้น อาร์ แอนด์ ดี ก็มาช่วยลดหย่อนได้อีกนะครับวันนี้ก็เป็นปัจจัยที่ทำให้หุ้นกลุ่ม Tech ที่เป็นผู้นำของสหรัฐเองอยู่แล้วเนี่ยน่าจะไปต่อได้นะครับปัจจัยเสี่ยงนะยังมีเรื่องตลาดแรงงานที่กำลังชะลอตัวลงนะครับเรื่องของต้องรอดูกันต่อไปนะเพราะเฟดเองก็แบบแอบอยู่ในกองแช่งเล็กๆนะเมื่อไหร่จะว่างงานฉันจะได้ลดดอกเบี้ยสักทีนะดอกเบี้ยยังคงสูงอยู่เป็นต้นทุนการเงินของผู้ประกอบธุรกิจนะครับรวมถึงผู้บริโภคด้วยเช่นเดียวกันแล้วก็เงินเฟ้ออาจจะมีโอกาสกลับมาร้อนแรงได้ถ้า tariff ไม่สามารถหาข้อตกลงที่ชัดเจนและและอยู่ในระดับต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์โดยรวมได้นะครับถ้าสูงกว่านั้น ยี่สิบ ยี่สิบห้า เงินเฟ้ออาจจะกลับมาร้อนแรงแล้วก็ทำให้ภาพที่เหลือเนี่ยค่อนข้างไม่เป็นไปตามที่คิดสักเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นข้อที่สามบอกว่ากังวลก็จริงแต่ จี ดี พี ระยะสั้นปีนี้กับปีหน้าเนี่ยน่าจะมีการถูกปรับขึ้นได้หลังจากตรงนี้เป็นต้นไปนะครับหุ้นก็สามารถที่จะ enjoy moment ตรงนี้ต่อไปได้นะครับข้อที่สี่นะครับหุ้นเล็กนะได้ประโยชน์จาก One Big Beautiful Bill นะครับถามว่าเพราะอะไรนะครับหุ้นเล็กเนี่ยแพ้หุ้นใหญ่มานานนะก็คือ discount นะประมาณ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ในช่วง สาม ปีที่ผ่านมานะครับหุ้นใหญ่วิ่งไปแล้วแต่หุ้นเล็กนี่ยังลีลีรอรออยู่นะครับสาเหตุหลักๆก็คือว่ากำไรของเขาเนี่ยขนาดเล็กนะครับบริษัทเนี่ยไม่ได้เติบโตเท่าหุ้นขนาดใหญ่นะครับแต่ One Big Beautiful Bill จะเข้ามาช่วย สามารถที่จะมีเงินเงื่อนไขบางส่วนนะที่เอานำดอกเบี้ยรายจ่ายนะครับหรือว่าเรื่องของค่าเสื่อมเนี่ยมาหักลดหย่อนได้มาทำให้เสียภาษีน้อยลงนะครับและก็ทำให้หุ้นเล็กเนี่ยมีกระแสเงินสดเพิ่มมากขึ้นนะครับปัจจัยที่สนับสนุนก็มีสองเรื่องด้วยกันนะครับนั่นก็คือว่าหุ้นเล็กเนี่ยปกตินะครับโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยจะมีค่าเสื่อมนะ depreciation กับ amortization เนี่ยสูงกว่าหุ้นใหญ่ถึงสองเท่านะครับส่วนนี้จะเอามาลดหย่อนได้ทำให้เสียภาษีน้อยลงนะครับนับเป็นใจรายจ่ายได้นะครับและส่วนที่สองก็คือว่ามีหนี้เยอะกว่าบริษัทขนาดใหญ่ถึงสี่เท่าพอมีหนี้เยอะแล้วดอกเบี้ยสูงแบบนี้มันก็ทำให้ดอกเบี้ยจ่ายต้องสูงตามไปด้วยใช่ไหมแต่ตอนนี้เฟดกำลังบอกเฮ้ยเป็นไปได้ไหมอาจจะลดดอกเบี้ย สองถึงสาม ครั้งในปีนี้นะครับพอดอกเบี้ยมันลดลงมาภาระดอกเบี้ยที่บริษัทขนาดเล็กเหล่านี้ที่เดิมทีก็ลำบากอยู่แล้วนะขายของก็ไม่ค่อยจะได้นะครับต้นทุนดอกเบี้ยจ่ายก็ค่อนข้างสูงเนี่ยพอลดดอกเบี้ยลงมาอาจจะมีความคล่องตัวมากขึ้นมี cash flow ที่มากขึ้นแล้วก็ทำธุรกิจได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับมองเห็นปัจจัยสนับสนุนในกลุ่มนี้นะฮะที่หุ้นเล็กเนี่ยปัจจุบันเองก็มีผลประกอบการอยู่ในจุดที่ค่อนข้างแย่ที่สุดก็เพราะปัจจัย สองสาม เรื่องที่เล่ามาเมื่อสักครู่นะครับทำให้ earnings ทำให้งบการเงินของเขาเหล่านั้นเนี่ยดูทรงแล้วอยู่ในจุดที่ค่อนข้างแย่ที่สุดมีบริษัทนะครับประมาณหนึ่งในสามนะที่อยู่ในรัสเซลสองพันนะครับที่เป็นดัชนีหุ้นขนาดเล็ก สองพัน ตัวข้างล่างเนี่ยในภาวะขาดทุนถึงหนึ่งในสามนะครับเพราะฉะนั้นทางเศรษฐศาสตร์บอกมาแล้วเรียบร้อยนะครับว่านี่มันคือโอกาสช้อนชัดๆถ้าเพื่อนๆเชื่อว่า โอ บี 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 จะเข้ามากระตุ้นทั้งให้เสียภาษีน้อยลงนะครับตีเป็นค่าใช้จ่ายได้ช่วยลดดอกเบี้ยทำให้ภาระน้อยลงนะครับอีกปัจจัยหนึ่งเล็กๆก็คือการ deregulation นะครับทำให้การควบรวมกิจการซื้อกิจการเนี่ยเป็นไปได้ง่ายมากยิ่งขึ้นก็เอื้อกับหุ้นเล็กที่ช่วงที่ผ่านมาก็สามารถปรับตัวขึ้นมาได้ค่อนข้างดีกว่าหุ้นขนาดใหญ่นะครับอันนี้ก็เเป็นหุ้นอีกกลุ่มหนึ่งที่จะได้ประโยชน์จาก โอ บี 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 ตรงนี้นะครับ ไปดูมุมมองเพิ่มเติมนะครับจากทาง Capital Group ที่พูดถึงประเด็นเดียวกันนะครับว่า One Big Beautiful Bill เนี่ยจะมากระทบและก็ส่งผลดีต่อหุ้นกลุ่มไหนบ้างนะครับ ผมสรุปมาให้ทางขวาแบบสั้นๆแล้วนะครับ มูลค่าหนี้มหาศาลของสหรัฐนะครับไม่เคยลดลงนะ confirm มุมมองเดียวกันกับ State Street นะครับและก็ไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับถ้าสังเกตด้านล่างนะครับจะพบว่าหนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นมาทุกครั้งนะฮะทุกสมัยของรัฐบาลนะครับไม่ว่าจะเป็นประธานาธิบดีคนไหนนะครับแต่ว่าการเติบโตของเศรษฐกิจเนี่ยช่วยได้ สอดคล้องกับ Invesco เมื่อสักครู่ที่เล่าไปนะครับว่าต่อให้หนี้เยอะขึ้นก็จริง มูลค่านับเป็นดอลลาร์นับเป็นบาทแล้วเยอะขึ้นก็จริงนะครับแต่สามารถเอาไปหาประโยชน์สร้าง จี ดี พี ได้ทำให้ debt to จี ดี พี เนี่ยค่อยๆ ลดลง อันนี้ก็เป็นมุมมองที่ดีสุขภาพที่ดีของเศรษฐกิจสหรัฐนะครับด้านล่างนะครับบอกว่า one big beautiful bill เนี่ยส่งผลดีต่อเศรษฐกิจอ่านี่เห็นตรงกันนะครับแต่มูลค่าหนี้ของสหรัฐก็เพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกันนะครับในขณะที่การลดดอกเบี้ยอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นเร็วนักนะครับการลดดอกเบี้ยก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งนะครับที่รัฐบาลจะสามารถช่วยให้ภาระหนี้ของตัวเองเนี่ยเบาบางลงได้ แต่ปัจจุบันนี้อาจจะเกิดขึ้นได้ค่อนข้างช้ากว่าที่คาดไว้พอสมควรนะครับกลุ่มที่ได้ประโยชน์ในมุมมองของ Capital Group นั่นก็คือว่ากลุ่มที่มี อาร์ แอนด์ ดี สูง มีเงินลงทุนก้อนใหญ่จากการย้ายฐานนะ อันนี้ก็จะมองต่างไปนิดนึงฮะไม่ได้การทำวิจัยพัฒนาอย่างเดียวนะ แต่ถ้ามีบางส่วนนี่ที่เป็นการไปซื้อสร้าง infrastructure ใหม่ สร้างโลจิสติกใหม่ ลงสายพานทำโรงงานใหม่เนี่ย ส่วนนี้ก็สามารถเป็น book เป็นค่าใช้จ่ายแบบตั้งแต่ตั้งแต่ปีต้นๆได้เลยนะครับทำให้กระแสเงินสดเนี่ยค่อนข้างดีและงบออกมาดูสวยนะครับ กลุ่มไหนได้ประโยชน์นะครับ นั่นก็คือกลุ่ม Data Center กับ Semiconductor ที่กำลังจะสร้างโรงงานกันใหม่อยู่แถวๆนี้นะฮะกลุ่มที่เสียประโยชน์ก็มีเช่นเดียวกันนะครับจาก โอ บี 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 นะครับนั่นก็คือกลุ่มที่เป็น อี วี นะนะลดเรื่องของประโยชน์ทางภาษีนะครับเรื่องของ Renewable Energy Solar ในช่วงที่ผ่านมานะครับแล้วก็ Healthcare ที่ลดค่าใช้จ่ายของ Medicare Medicaid ตรงนั้นลงไปทำให้การสนับสนุนเนี่ยน้อยลง แล้วก็มีการแข่งขันเรื่องราคาที่ค่อนข้างดุเดือดมากยิ่งขึ้นนะครับเลือกบริษัทที่มี pricing power สูงๆนะครับนั่นก็คือไม่ว่าราคาจะเท่าไหร่ tariff จะกระหน่ำเข้ามาแค่ไหนนะครับการขึ้นราคาก็ไม่ทำให้ผู้บริโภคเปลี่ยนใจ หรือว่าไม่ได้มีทางเลือกอื่นมากมายนะครับขึ้นแค่ไหนก็โอเคยอมรับได้ แพงหน่อยก็ซื้อไปนะครับเพราะว่าจำเป็นต้องใช้และก็สามารถที่จะตั้งราคาได้ มีความยืดหยุ่นค่อนข้างน้อยนะครับแล้วก็ประเด็นสุดท้ายนะครับในเรื่องที่ผ่านมาเนี่ยความไม่แน่นอนของนโยบายอาจจะทำให้ดอลลาร์เนี่ยอยู่ในทรงอ่อนค่าเพราะเงินไหลออกจากสินทรัพย์สหรัฐทั้งหมดนะครับแต่การทำ โอ บี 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 ตรงนี้เนี่ยทาง Capital Group มองว่าอาจจะมีประโยชน์ในการที่จะทำให้ทิศทางของดอลลาร์กลับมาแข็งค่าขึ้นได้บ้างนะครับและก็ไม่เสียทรงในการที่จะเป็นสกุลสำรองระหว่างประเทศ ในฐานะที่เป็นสกุลที่ใหญ่ที่สุด และก็แข็งแรงมีความ stable ที่สุดนะครับโดยเขาทำตัวอย่างมาให้ดูนะครับบอกว่าเอ้ยเงินดอลลาร์เนี่ยในอดีตที่ผ่านมานะถึงแม้ว่าจะมองแบบตัว year to date ตั้งแต่ต้นปีนะครับมีการอ่อนค่าลงมาถึง สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ถ้าดูย้อนไปยาวๆนะครับตั้งแต่หลัง global financial crisis เนี่ยก็ถือว่ายังสามารถอยู่ในเทรนด์ที่มีการเติบโตแข็งแกร่ง และก็เป็นสกุลเงินหลักของโลกได้อยู่พอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นทาง Capital Group มองว่าการทำกระตุ้นตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นการดึงความน่าสนใจทำให้เศรษฐกิจสหรัฐกลับมาโดดเด่นอีกครั้งนะครับแล้วก็ดอลลาร์น่าจะสามารถกลับไปอยู่ในโหมดที่แข็งค่า หรือว่ากลับไปอยู่ในระดับเดิมได้ไม่ยากนะครับอันนี้ก็สรุปเรียบร้อยนะครับสำหรับตัว One Big Beautiful Bill นะครับจากทาง Capital Group Invesco แล้วก็ State Street นะครับมีความเห็นตรงกันว่าการกระตุ้นเนี่ยมีผลในช่วงสั้น อาจจะทำให้เกิดความกังวลของภาระหนี้ของสหรัฐได้นะครับแต่ว่าถ้าเอาเงินตรงนี้เนี่ยมาขยายเศรษฐกิจได้มาทำให้เกิดความเป็นผู้นำในในอุตสาหกรรมที่สำคัญสำคัญจริงๆได้เนี่ยตัว debt to จี ดี พี ก็จะค่อยๆ ลดลง และนั่นแสดงถึงสุขภาพที่ดีของเศรษฐกิจสหรัฐที่น่าจะสนับสนุนให้ จี ดี พี ปีนี้และปีหน้าสามารถปรับดีขึ้นได้ และนำพาไปสู่ตลาดหุ้นตลาดทุนนะครับให้มีแนวโน้มมีมุมมอง แล้วก็มี earnings ที่ดีขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนนะครับจะเป็นเรื่องภาวะกังวลช่วงสั้น แต่ช่วงยาวช่วงกลางเนี่ยน่าจะส่งผลดีต่อการลงทุนในหุ้นนะครับหวังว่าจะพอเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจลงทุนของเพื่อนๆ ในหุ้นสหรัฐอเมริกาในวันที่ตลาดกลับมา all time high ตามมาด้วยราคาของหุ้นบางกลุ่มนะครับที่อาจจะดูแพงจนเกินไป เรามีโอกาสเลือกลงทุนในกลุ่มต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นหุ้นเล็กนะครับหรือหุ้นที่เกี่ยวข้องกับ อาร์ แอนด์ ดี จำนวนมากนะครับที่จะได้ประโยชน์จากการกระตุ้นตรงนี้เนี่ยหรือว่าจะเป็นกลุ่มที่ได้ประโยชน์จากการเติบโตของเศรษฐกิจในปีนี้ปีหน้าอย่าง AI หรือ Tech Sector ที่เป็นจุดเด่นของสหรัฐเรื่อยมานะครับวันนี้สรุปแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้ามีคำถามเพิ่มเติมสามารถทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้จะอ่าน paper ตัวเต็มผมใส่ไว้ใน description แล้วเรียบร้อยนะครับเดินทางลงทุนไปด้วยกันนะครับ subscribe ช่อง Phongthorn TV นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ